สวัสดีค่ะชาวเงือกทะเลทุกคนนะคะ วันนี้ช่องกออฟอช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยก็กลับมาแล้วเนอะฮะ ต้องตบเป็นคลีปลาเลยกูนะครับผมมาวันนี้จะมารีวิวแบบมันเดือดมากนะครับผมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนี้คิวนี่รัน นะครับตอนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดแต่ต้องทิ้งอะทิ้งร้านมารีวิวก่อน แต่ว่าเติมได้เลยมีแอดมินดูแลอยู่นะครับผมด้วยแอดมินมืออาชีพนะโอเควันนี้ช่องเราจะมารีวิวสกินที่แบบค่อนข้างสวยเวอร์สวยเป๊ะปังสวยปัวเปียะนะครับผมนั่นคือสกินคู่ Heino and Dolia นะครับผมโดยดอเรียนั้นถ้าจะเอาสกินอย่างเดียว พันสองร้อย เราไม่ขายนะคะเราขาย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นโอ้โหสำหรับ Heino ละเก้าร้อยสิบละพี่ไม่ขายพี่ขายสองเก้าเก้าครับผมแล้วก็ยังไม่จบครับผมมันจะมีอะไรวะ พิเศษโอกาสได้รับน้ำหอมดอเรีย เมื่อซื้อกล่องจำนวนจำกัดสองร้อยชิ้นคือยังไงซื้อปุ๊บได้ปั๊บแน่นอนเหรอใช่เหรอ แล้วก็มีโอกาสได้รับน้ำหอม Heino เมื่อซื้อกล่อง จำนวนจำกัดสองร้อยชิ้น หรอคือซื้อตรงซื้อตรงนี้คือได้ชัวร์เลยเหรอแต่ว่าน้ำหอมผมก็ไม่รู้สึกอินเท่าไหร่ดิแต่ว่าเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มนะครับผมแล้วก็มาไปดูกันเลยไปดูแต่ละรายละเอียดแต่ละอย่างเลยครับผม โอเคขอไปดูก่อนสกินเพียวๆเนี่ย สองเก้าเก้ากับสี่เก้าเก้านะครับถ้าแบบผมพูดราคาสกินเพียวๆก่อนนะสำหรับใครที่แบบอยากได้ชัวร์ๆเลย Heino หนึ่งตัวเนี่ยสองร้อยเก้าสิบสามบาทสามร้อยเจ็ดสิบคูปองครับดอเรียนหนึ่งตัวเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าร้อยห้าสิบห้าคูปองแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะมีแพ็คในเว็บเดี๋ยวผมขึ้นให้ด้วยแต่แพ็คที่ผมเขียนว่าในเว็บคือซื้อได้แต่ในเว็บนะเออในแชทซื้อไม่ได้แต่แพ็คที่ไม่ได้เขียนอะไรเนี่ยก็มีทั้งในเว็บและในแชทนะครับผมส่วนใครที่แบบเอาสองสกินนะสองสกินมันบวกกันได้ น่าจะเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดคูปองบวกแบบหยาบๆใช่แหละเออบวกแบบอิสระอะไรเงี้ยอันนี้คือเรียกบวกหยาบไม่ใช่ละโอเคก็คือหกร้อยสามสิบสามบาทแปดร้อยห้าคูปองมาเติมที่ร้านได้เลยนะครับใช้ Open ไอ ดี เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนมามาดูสายสุ่มสายสุ่มสายปุ่มนะครับผม อ๋อดอเรียมันจะมีปุ่มของมันนะครับผมแล้วก็กล่องสุ่มธรรมดาเนี่ยกล่องละสามราคาสกินไม่เท่ากันเดี๋ยวคุณเอากล่องมาขาย สามคูปองได้ยังไงวะเดี๋ยวผมขอไปส่อง rate นิดนึง Heino เนี่ยสกินถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ อ่ะแอบเยอะแต่ว่าคุณต้องสุ่มแบบ สองร้อย นิดๆกล่องอ่ะกว่าจะการันตีนี่ออกไหมอันนี้คือตาม rate นะแต่ว่าเผลอๆไม่แน่สองร้อยกว่ากล่องโอ้โหหกร้อยกว่าคูปองกูไปซื้อสองเก้าเก้าไม่ดีกว่าเหรอเพื่อนถูกไหม อ่ะแล้วก็กล่องสุ่มดอเรียไหนดู rate หน่อย skin ถาวรเฮ้ยอันนี้ ศูนย์จุดสาม ก็แอบดีถ้า ศูนย์จุดสาม เนี่ยคุณต้องสุ่มทั้งหมดสามร้อยสามสิบสามกล่องพอตีเป็นราคาก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคูปอง ก็ไปซื้อสี่เก้าเก้าไม่ดีกว่าหรอถูกไหมเออแต่ว่าแต่ทั้งว่าแต่ทั้งว่านะครับผมยังมี skin ปุ่มให้ลุ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมคิดว่าถ้าเป็นสายกล่องสุ่มผม อาจจะสุ่มกล่องดอเลียได้แต่ว่าผมบอกทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมใครที่จะสุ่มนะกรุณาแบบจำกัดความเสี่ยงอย่างผมตัวผมเองเนี่ยผมชอบเสี่ยงแบบไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นึกออกป่ะถ้าอย่าง Heino เนี่ยผมซื้อเต็มที่ก็สิบกล่องเพราะว่ามันสิบกล่องสามสิบไงเออแล้วราคาเต็มมันสองเก้าเก้าอะไรอย่างงี้นะแล้วก็อย่างดอเรียเนี่ยถ้าผมจะซื้อผมก็อาจจะซื้อสิบห้ากล่องโดยประมาณแบบหนึ่งร้อยห้าสิบเอ้ย ไม่ใช่ดิสิบห้ากล่องสี่สิบห้าอ่ะก็ประมาณนี้สิบหก สิบเจ็ดกล่องประมาณนี้ถ้าผมจะซื้อแต่ว่า วันนี้ผมอยากได้น้ำหอมมาดิผมต้องซื้อกล่องเก้าคูปองอ่ะไปดู rate ของกล่องเก้าคูปองสิ skin ถาวรเลยเนี่ย เออ ศูนย์จุดเก้า นะเฮ้ยเยอะเหมือนกันนะ ร้อยกล่องคือมีโอกาสเลยเหรอร้อยกล่องเก้าคูปองฮัลโหลฮัลโหลอ่ะแต่ก็ โอเค ก็คือซื้อเลยกล่องละสิบแล้วกันนะครับผมน้ำหอมดอเรียต้องเป็นของผม สิบกล่องไม่ได้ผมก็เอาแต่ skin นะครับผมน้ำหอมเต็มบ้านทุกคนนะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อินด้วยนะครับผม ไป let's go สิบกล่องแรกนั้นสิบกล่องแรกนั้นลืมลืมฟังเสียงเลยว่า ไอ้ ของดี โอ้ my god ถามจริง โอ้โห ไม่ได้ก็ออกอืม ไม่เสียแรงที่พี่ขโมยกิฟลูกมานะครับผมอืมเป็นไงเปิดตัวในงานพลุค่ะเอ้ย โอ้โห เก้าสิบคูปองกันได้กันแล้วน้องๆพี่บอกนะถ้าสุ่มแบบ ถึงที่เนี่ยถ้าสมมติสิบกล่องนี้ผมไม่ได้ผมก็ไปซื้อสดนะผมบอกก่อนอันนี้เผอิญพี่โชคดีจริงๆว่ะน้องพี่ขอโทษด้วยว่าดอเรียล่ะพี่โอ้สบายอะสิอ่ะไป Heino กันต่อ ถ้ามันจะได้เนี่ยมันจะเวอร์ไปนะเมื่อกี้ไอเหรียญน้ำหอมไม่มีนะครับ อ่ะไม่เป็นไรไม่ไม่มีน้ำหอมไม่เป็นไรกูตัวเหม็นก็ได้กูใช้สารส้มเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมไป น้ำหอม Heino แหละเท่ๆอย่างพี่ต้องได้ใช่ไหมน้อง โอ้โห นี่มันหน้ามา จี เอ็ม นี่มันหน้ามา จี เอ็ม M M R Face Hot of Garena อาร์ โอ วี Thailand ฮัลโหล โอ้ my god คุณพระคุณพระคุณเจ้าคุณพระคุณแย่วครับผม อันนี้ก็เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย กล่องแม่งบั๊กเปล่าวะ skin ได้กี่อันครับเนี่ย อันนี้ไอไอข้างล่างนี่คือน่าจะ skin ซ้ำไหมถูกไหมมันเป็นห้าอะไรครับเนี่ย skin กูมีสองอันเลยนะฮัลโหลงงไปหมดงงงงตึ๊บไปหมด เดี๋ยว อือหือเติมมาพันเก้าใช้ไปร้อยแปดสิบฮัลโหลเปี้ยไปหนึ่งที มันได้ได้ยังไงวะทุกคนมันได้ได้อย่างไรเออ ไอกอฟองงอยู่น้ำหอมไม่ได้ช่างมันโอ้โหวันนี้โคตร happy ทุกคนอ่ะ ทุกคนเพื่อความ proof concept เดี๋ยวผมไปรีวิวอีก ไอ ดี หนึ่งเองต้องมาเองต้องเจอกับข้าหน่อยไอ้หนุ่ม ไอ้กล่องสุ่มเนี่ยนะครับผมเมื่อกี้ที่อธิบายไปเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปซื้อปุ่มแล้วรีวิวด้วยนะครับผมโอเค อ่าเหมือนเดิมนะ step เดิมเลยคือสิบกล่อง เหมือน rate มันแปลกๆไหมวะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็คือปกติ ไอ ดี เมื่อกี้คือความฝัน Dolia ยังไง Dolia ยังไง อ่ะ ทีอย่างเงี้ยแล้วได้ปุ่มกูงงมากนะครับผมอ่ะไป Heino ต่อ Heino เนี่ย โห skin ถาวรหนึ่งจุดหนึ่งกว่านะอ๋อก็เลยได้สักได้ได้มาซะหน่อย โอ้โหสองสอง skin เลยเมื่อกี้ไปครับ Heino แต่ถ้าไม่ได้ผมก็ซื้อสดนะ ถูกไหม โอเค แปลว่าเมื่อกี้แม่งคือคือความฝันที่เราอยู่ในโลกแห่งมายาโอเคครับขออนุญาตเติมไปไปเติมซื้อของแล้วก็มีหอยแมงภู่ผ่านหน้าบ้านกันด้วยตอนกูอัดหอยแมงภู่ค่ะหอยแมงภู่ฮัลโหลอ่ะไม่เป็นไรเขาทำมาหากินเราก็ทำมาหากินทุกคนอ่ะขออนุญาตโปรโมทนิดนึงครับผมนี่ใช้ Open ไอ ดี ตรงนี้ไปเติมครับซึ่ง ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี รองผมผมเติมอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวจัดแป๊บนึงมากลับมาที่ ไอ ดี ครับผมหลังจากไปเติมเรียบร้อยก็ไม่ต้องลำใหญ่ครับผมซื้อสดไปเลยจ้าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็คือสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าร้อยห้าสิบห้าคูปอง เปิดครับผมเป็นนิทานนะผมแล้วก็เป็นคู่นิทาน Heino Dolia ครับผมกอดหนังสือเฮ้ย Heino มันเท่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีจับมือกันครับผม จุดพลุบังเข้าไปครับผมแหมคนกับนางเงือกทำไมจะรักกันไม่ได้ล่ะจ้าพล็อตเรื่องมันคุ้นจัดนะครับผม นางเงือกสาวใต้ทะเลกับเจ้าชาย ถ้ามีเพื่อนชื่อเซบาสเตียนล่ะใช่เลยนะ ไปครับผม
My story.
Heino สองเก้าเก้าครับผม
The small drifts in the night sky,
เหมือน เป๊ะ
awaiting the summer firelight.
เหมือนเป๊ะไม่มีอะไรต่างจุดพลุไหม ถ้าจุดพลุล่ะใช่ คือ skin สองเก้าเก้าแต่เปิดตัวเหมือนสี่เก้าเก้าอ้าวโหแล้วราคาเต็มมัน พันสองร้อย นะกับเก้าร้อยสิบนี่ถือว่าเขาลดมากเพราะฉะนั้นก็มาถล่มกันให้เยอะๆนะครับผมอ่ะขอไปแต่งโปรไฟล์นิดนึงนะครับผม กรอบเนี่ยต้องเป็นดอเรียแน่นอนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น Heino ก่อนนะ Heino มี skin เดียวเลยครับผมที่แก้คันตรงนี้แค่นั้นคนละคนละ skin เดียวแล้วนี่เป็นแบบเจ้าชายที่มีผมดำแต่เป็นออร่าสี ออร่าตรงหน้าผากครับสีเขียวท้องทะเลนะครับผมตรงนี้ และก็โอ้โหรูปโปรไฟล์เราไม่รู้เลยนะครับผมว่ารูปโปรไฟล์เป็น Heino หรือดอเรียเพราะหรือเปล่าคือผมไม่รู้ว่าดอเรียมันจะเป็นแบบนี้ไหมถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าคุณซื้อ Heino แล้วมาแต่งโปรไฟล์คุณก็เฮ้ยดอเรียหรือเปล่าดอเรียหรือเปล่า เธอมีดอเรียหรือเปล่าแต่ว่าพอดูตรงกรอบแหละรู้เลยถูกไหมโอเค อันนี้คือ Heino นะอันนี้คือรูปนะครับผมต้องแต่งเป็นรูปเท่านั้นถึงจะรู้นะโอเคขออนุญาตเปลี่ยนไปดอเรียครับดอเรียก็มีด้วยกันน่าจะสี่ skin นะถ้า เป๊ะ เรียกว่าเป๊ะนะโมเดลเนี่ยเรียกว่าเป๊ะเลยนะครับผมดอเรียเป็นตอนนี้อยู่บนบกนะครับใส่รองเท้าส้นสูงนะโอเค Heino ก็เดฟเดฟนิดนึงครับเข่าตึงมากทุกคนแล้วนั่งอึนะแบบจังหวะใส่เดฟโอ้โหทรมานคิดไปถึงตอนนั้นไปอีกนะครับผมนี่เป็นเจ้าหญิงแสนสวยนะคะแล้วก็มีแบบกิฟติดผมตรงนี้โอเคถือว่าแต่งโปรไฟล์ได้สวยงามมากครับผมไปรีวิวเอฟเฟกต์ของ Heino กันก่อนครับผมครับตัดเข้ามาเอฟเฟกต์ของ Heino แบบหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมรีวิวโดย สิบเจ็ด Pro Max อีกแล้วครับท่านนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นแนวเจ้าชายนะครับผมซึ่งมันก็เป็น skin ที่สวยสุดของ Heino อยู่แล้วเพราะว่ามีแค่หนึ่งอันเท่านั้น <laughs> ถูกไหมโอเคการตีนะครับผมตีออกไปเป็นอะไรแหลมๆเป็นดวงดาวนะครับผมระหว่างระหว่างทางที่กระสุนวิ่งมีแบบสะเก็ดดาวหล่นนะครับผมตรงนี้โอเคขออนุญาตพอตีโดนศัตรูแล้วมันจะเป็นยังไงครับเสียงเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเสียงเกมนิดนึงนะครับผมโอเคตามนี้อ่ะ skill หนึ่งครับผมปั๊บปาครับผมปาไปเป็น
Story.
อะไรก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมเป็นแบบสอนที่แบบ spiral สุดๆเกลียวสุดๆนะครับผมในฟึบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฟึบครับผมอ่ะ skill สองครับเป็นการ dash นะแล้วก็ทิ้งเงาไว้ฟึบนี่เงาเป็นไอ้นี่ครับผมเปรียบกับพี่เป็นแค่โคนไม้อันนั้นมันเรือใบเอ่ออันนั้นเป็นขอนไม้กับเรือนี้มันเรือใบนะครับผมนี่เป็นแบบล่องเรือล่องเรือจ้าหน้าไปท่องเลนะครับผมไปเรื่อยแล้วกูนะครับผมอ่ะการปานี้
With the heart.
ทิ้งทิ้งเรือใบไว้จังหวะที่ทิ้งเรือใบมีการเคลื่อนตัวแบบมีมิตินะครับผมเป็นนักมายากลนะเห็นเฟรมที่แต่ละอันแบบพี่เคลื่อนด้วยแหละน้องนะครับผมแล้วก็การลิงก์เนี่ยชัดผมบอกเลยว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ชัด ชัดกว่าตัวต้นแบบรู้เลยว่าร่างเงาอยู่ตรงไหนไม่ต้องไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหาเยอะนะครับผมดีดีดีอันนี้คือดีดีดีสำหรับศัตรูนะโอเคมาท่าอะไรนะเฟดรีวายครับผมไปเลยกรอกลับไปเลยอือหือทิ้งร่างเงาแล้วเฟดรีวายนี่โอ้โหเป็นทองทองครับผมวนแล้วแบบกรึบเป็นทองนะตามนี้เลยสวยมากทุกคนเหมือนอยู่ในราชวังนะครับผมนี่ตรงนี้และที่เป็นข้อกังขามากว่าพี่เขามีท่าวาร์ปหรือเปล่าผมเลยอยากรู้จริงๆว่า skill นี้จะมีไหม
The signatures
เรียบร้อยไม่มีครับผมแล้วผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งว่าเอฟเฟกต์นี้คือเอฟเฟกต์วาร์ปอะไรครับผมบอกผมทีใครรู้บอกผมทีว่าเอฟเฟกต์นี้คืออะไรสวยนะโอเคป้ายไม่มีปุ่มไม่มีครับผมตัดไปดูที่ดอเลีย
The old
ยังไม่ตายเหรอ อืมไป กลับไปดูที่ดอเรียแล้วเฟดรีไวแล้วไปดูที่ดอเรียฟริ
I have an amazing pen friend.
ไหนโอ้โห
Vibrant fireworks
สุดยอดไปเลยอ่ะ
tip of their pen.
ถ้าเปิดตัว อันนี้อ๋อนี่คือผมว่ามันชัดกว่าเมื่อกี้นะแปลว่าไอ้ร้อยยี่สิบเฟรมนี้มันมันรวมท่าเปิดตัวด้วยหรอแต่เครื่องยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะเออแปลว่าร้อยยี่สิบเฟรมเนี่ยไอตอนตอนที่แบบอยู่ในเกมในล็อบบี้อะไรเงี้ยไม่ร้อนครับมันไปร้อนตอนอยู่ในเกมนะเออโอเคขอดูขอดูปุ่มนิดนึงครับผมเพราะว่าได้ปุ่มมาแบบโดยกล่องสุ่มนะครับผมโอ้โหปุ่มก็มีความเจ้าหญิงเจ้าหญิงแบบดอกไม้ดอกไม้นะตามนั้นเลยนะครับผมไปเข้าไปดูในเกมกันเลยโอเคมาดอเรียนะครับก็จะมีด้วยกันสองโมเดลนะอันนี้เป็นโมเดลร่างคนครับมีความหวานแล้วก็อุ้ยมีท่าเดิน standby ด้วยนะครับผมนี่อุ้ยมีแบบว่ายน้ำว่ายลมนะครับผมตัวนี้นะไหน standby หน่อยลูก
The library's morning
นี่วิ่ง วิ่งแบบ วิ่งแบบเจ้าหญิงสุดๆ อะ
quiet as if it's been enchanted.
ยังไงยังไงว่ายน้ำยังอะเอายังเอายังเอายังเนี่ยยังอีกเหรอโอ้โหไม่ standby แล้วเลยครับนี่โอ้โหตอนเป็นนางเงือกสวยมากโอ้โหตอนตีครับผมเป็นผีเสื้อ
The little
ผีเสื้ออยู่ในน้ำได้อย่างไรผมก็เริ่มงงเริ่มงงกาลีน่านิดหน่อยอ่ะตอนตีที่อยู่บนบกครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จุบ แต่ตีเป็นเสียงน้ำเบอร์จุบแต่ว่าพออยู่พออยู่ในน้ำตีเป็นกริ้งกริ้งอ๋อก็เสียงเดียวกันครับผมอ่ะ
Corner.
ตามนี้เลยนะเป็นสายสายน้ำแต่ว่ายิงออกไปเป็นผีเสื้อนะครับผมอ่ะ skill หนึ่งครับผม
To a bookmark.
อะไร bookmark อะไรของมันนะนี่โอ้โหสวยมากทุกคนมันค่อยๆแล้วตอนจังหวะมันใหญ่นะโอ้โห
Sunshine.
โอ้โหมันคือ ultimate ดีๆนั่นเองมามาดูการสร้างน้ำครับผม
ถูกโจมตี
ไปหนึ่งสองสาม let's go โอ้โหคือใครใครอยู่ในวงนี้ล่ะพี่จะพรางตัวให้เองนะโอ้โหมองไม่เห็นเลยจริงๆทุกคนแล้วถ้าสมมุติเราใช้อีลินแล้วมันต้องอยู่ในวงนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะหนึ่งสองสาม let's go โอ้โหโคตรสวยแล้วคือเป็นแบบ fairy tale สุดๆนะครับผมเนี่ยผมว่าอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยครับผมผมบิน walk อยู่ในน้ำของผมแป๊บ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 นะครับผมตามนั้นเลยอ๋อมันได้ได้วงเดียวนะน้ำมันก็จะหายไปนะครับผมโอ้โหสวยมากสวยมากสวยแบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ร้องอ่ะสี่เก้าเก้าร้องนะครับผมอ่ะขออนุญาตเรียกบอทนิดนึงครับ โอเค การใช้ ulti ของอีลินนะครับผม
In the reading
เราก็ต้องลิงก์หัวใจ โอ้โห การลิงก์ดูการลิงก์หัวใจ นะ
whispers have been left behind.
นี่ฉันมอบใจให้เธอแล้วนะ แต่ว่ายิงไปเป็นดอกไม้ครับผม นะ โอเค แล้วก็การรี ulti ครับผม กดแค่นี้เลยเหรอ มัน อ๋อ มันกดได้ครั้งเดียวดิ เพราะว่าไอ้บอทอ่ะ มันไม่ใช้ skill ไง โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะ การที่ การที่รี skill ให้เพื่อนนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออ โอเค ตามนั้นเลยทุกคน แล้วก็ท่าสุดท้ายครับผม ท่า warp นะ มันจะต่างกันไหม ท่า warp ตอนเป็นคนกับตอนเป็นปลา
The library
ก็อยากรู้เหมือนกันครับ ไปครับ ตอนเป็นคนก่อนครับผม ปั๊บ
Signature on the title page.
โอ้โห โอ้โห มีอัญเชิญ Heino แล้วก็แบบอยู่ในนิยาย เชโด อุ๊ย ตอนลงมีเปิดหนังสือแล้วก็เดินต๊อกต๊อกออกมาครับผม ท่า warp ตอนเป็นปลาครับผมขออนุญาตเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Exclusive memories.
มา
Exclusive treasures.
โหโห อยากเริ่มอยากเห็นสุดๆ นี่ท่า warp ตอนเป็นปลาครับผม
Neither author
อันนี้ Heino ก็ออกมาครับผม อ๋อ มันก็คล้ายๆกัน มันพยายามจะบิด มันพยายามจะบิดให้คล้ายกันอยู่
Signature on
นะครับผม แต่ว่าด้วยราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย เกินราคาไปนิดนึงครับ แต่สำหรับปุ่ม ผมก็พูดเหมือนเดิมว่า ไม่มีปุ่มก็อยู่ได้ แต่ว่าถ้าปุ่มด้วยราคามันไม่ ไม่แพงมากนะ ก็ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม
ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้พร้อมปุ่ม เข้าใจว่า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบห้า คูปองจบไหมไม่รู้ปุ่มอ่ะ เออ
Fun stories start with interesting pen names.
หรือ ไม่งั้นคุณต้องขยับเพิ่มไปอีกนิดนึงครับ คือหรือว่าแบบใครที่อยากเติมพอดีนะ สมมติว่าเติม ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท อาจจะต้องไปซ้ำ ยี่สิบ บาทที่เว็บอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็ตามนั้นไปครับ แต่คิดว่า skin อย่างเดียวก็น่าจะสวยเอาการเอางานอยู่นะครับผม แต่ว่าใครที่อยากได้น้ำหอม Heino ก็ขอให้ได้นะครับผม แต่ว่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เหมือนที่ผมพูดทุกครั้งในการสุ่ม
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ว่า ควรจะต้องจำกัดความเสี่ยงของตัวเองไว้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้สรุปราคากันอีกครั้งหนึ่ง Heino ตัวเดียวเนี่ย สองร้อยเก้าสิบสาม บาท สามร้อยเจ็ดสิบ คูปองนะครับ ดอเรียตัวเดียวเนี่ยคือ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้าร้อยห้าสิบห้า คูปอง เดี๋ยวผมขึ้นราคาที่มันพอดีในเว็บให้นะครับ และถ้าสองอันบวกกันเนี่ยก็คือ หกร้อยสามสิบสาม บาท แปดร้อยห้า คูปองนะครับ แต่ถ้าใครที่จะเอาปุ่มป้ายผมว่าอาจจะต้อง เจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาท เก้าร้อยยี่สิบห้า คูปองไปนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม อ่ะ ยังไงถ้าชอบยังไงครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันหน่อยครับ แล้วก็ถ้าจะเติมเกมก็ต้องร้านนี้ป่ะเพราะว่ารีวิวละเอียดทุกฟีเจอร์ขนาดนี้นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีกราบงามๆครับลูกค้าเดือดเดือดมากนะครับผม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บายจุ๊บมา